สบายสบายนะ
น้ำมะพร้าวค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ สวัสดีครับคุณปืน สวัสดีครับผมหมอวิรศักดิ์หล่อทองคำครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยครับ มันรีแลกซ์มากครับคือเวลาเรา อยู่สมุยเนี่ยเวลาเราทำงานนะครับแล้วก็พอเลิกงานเนี่ยเราถึงทะเลได้ง่ายมากเป็นความรู้สึกสบายผ่อนคลายแล้วก็ อยู่สมุยเนี่ยชิลมากจริงๆครับ ตอนนี้สถานการณ์ของสมุยเนี่ยเราเคลียร์เราไม่มีคนไข้ โควิดเลยตั้งแต่หลังที่ ก่อนมกรามาแล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดโควิดระลอกใหม่ก็อาจจะทำให้หลายคนไม่กล้าที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเริ่มปลดล็อกดีขึ้นแล้วครับตอนนี้การท่องเที่ยวของสมุยก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวคนไทยในราคาที่สบายๆนะครับคนไทยเข้าถึงได้แล้วมีความมาตรฐานในการที่คนไทยเนี่ยสามารถมาเที่ยวโดยที่ไม่มีการติดเชื้อครับ พอจังหวัด60กว่าจังหวัดเนี่ยตอนนี้คุมสถานการณ์ได้แล้ว ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ New Normal ได้แล้วแหละเรามีการสกรีนคนที่มาเข้ามาในสมุยโดยการตรวจคัดกรองผ่านสมุย Health Pass เนี่ยนะครับแล้วก็มีการทำ swab ให้ฟรีในกลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ย ก็ไม่เจอคนที่บวกเข้าสมุยเลยจังหวัดอื่นเนี่ยที่มีการป้องกันต่างๆเนี่ยก็สามารถควบคุมไม่ให้มีการระบาดในแต่ละจังหวัดได้เพราะตรงนี้แหละครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมในแต่ละจังหวัดได้ดีแล้วก็รวมทั้งจังหวัดสุราษฎร์เองพอหลังจากที่หมดเคสหมด8เคสนั้นแล้วก็ไม่มีอีกเลยดังนั้นตอนนี้ที่สมุยเราเนี่ยก็สามารถไปมาระหว่าง อำเภอหรือว่าในจังหวัดและระหว่างจังหวัดอะไรแถวนี้ได้หมดเลยครับ บรรยากาศที่สมุยสบายมากนะครับตอนนี้อากาศดี เนี่ยครับถ้าเราอยู่ดูทะเลนะครับที่นี่หาดเฉวงเกลียวคลื่นสวยเสียงคลื่นแบบสาดซัดฝั่งเนี่ยนะครับ โอ้โหตอนนี้คุ้มมากมาก <laughs> ผมไม่เคยเห็นราคาวิลล่าอยู่ในหลักเป็นพันกว่าบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเพราะงั้นตอนนี้ถ้าท่านจะมาเที่ยวสมุยเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นเวลาที่ น่าจะต้องมาเลยครับประชุมทั้งวันอยู่ในห้องประชุมแต่พอในออกมาเนี่ยเรามาดูหาดฟังดูเสียงคลื่นออกเห็นเกลียวคลื่นแบบขาวๆอย่างนี้นะครับหาดสวยๆมันมีความสุขมากครับเพราะงั้น ความเหนื่อยหายไปปลิดทิ้งเลยครับงั้นผมอยากให้ทุกคนได้มา ได้รับความรู้สึกแบบนี้บ้างครับ ครับตอนนี้สมุยสบายดีขอเชิญทุกคนนะครับมาเที่ยวสมุยกันนะครับ ขออนุญาต ขอตัวก่อนนะครับผมขออนุญาตทานอาหารครับขอบคุณครับสวัสดีครับ